บทที่ 6 บริบททางสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของอยุธยาตอนต้น เพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วน เรามาดูสภาพสังคมและเศรษฐกิจรอบข้างในช่วงรัชสมัยของพระองค์กันบ้างนะคะ 6.1 โครงสร้างสังคมและการจัดการกำลังคน อยุธยาในยุคนี้ยังเป็นรัฐศักดินา Feudal State ที่เน้นการเกณฑ์แรงงาน หรือไพร่ ซึ่งขึ้นสังกัดกับมูลนาย การที่เจ้าเสนาบดีสามารถระดมกำลังพล และมณเฑียรบาลได้ทันที แสดงว่าขุนนางระดับสูงสามารถสะสมกำลังคนได้อย่างมหาศาล ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของกษัตริย์โดยตรง 6.2 บทบาทของศาสนาและการเมืองเชิงสัญลักษณ์ ในสมัยอยุธยาตอนต้น ศาสนาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างอุดมการณ์รัฐ และสนับสนุนความชอบธรรมของกษัตริย์ พระองค์ทรงมีพระนามที่เชื่อมโยงกับปฐมกษัตริย์ ย่อมเป็นความพยายามในการเน้นย้ำความชอบธรรมทางสายเลือด ของราชวงศ์ผู้สถาปนาอยู่ตลอดเวลา 6.3 ผลกระทบต่อการพัฒนาการปกครอง การสิ้นสุดของราชวงศ์อู่ทองนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสำคัญค่ะ เพราะมันช่วยยุติความขัดแย้งระหว่างสองราชวงศ์ที่ดำเนินมานานกว่า 60 ปี ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สามารถสร้างเสถียรภาพ และลดความตึงเครียดภายในลงได้อย่างมาก และนำไปสู่การกำเนิดของกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ในลำดับต่อมา อย่างสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยา ซึ่งทรงทำให้การเมืองเรื่องเมืองลูกหลวง ถูกจัดระเบียบใหม่ให้มีความสัมพันธ์กับศูนย์กลางในอยุธยาอย่างชัดเจนขึ้น บทที่ 7 มรดกทางประวัติศาสตร์และบทสรุปแห่งรัชกาล ในท้ายที่สุดแล้ว สมเด็จพระยารามเจ้า หรือสมเด็จพระรามราชาธิราช ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเปราะบางของสถาบันกษัตริย์ ในช่วงก่อร่างสร้างอาณาจักร ทรงเป็นกษัตริย์ที่พยายามใช้ความชอบธรรมทางสายเลือด ต่อสู้กับความชอบธรรมทางการทหาร และฐานอำนาจ แต่ก็พ่ายแพ้กับอำนาจของขุนศึก และสายสัมพันธ์ทางการเมืองที่เหนือกว่า รัชสมัยของพระองค์จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่เน้นย้ำว่าในยุคต้นกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่เข้มแข็งเท่านั้นจึงจะได้ครองบัลลังก์การใช้กำลังเข้ายึดอำนาจ กลายเป็นแบบแผนทางการเมืองที่เกิดขึ้นซ้ำๆ การโค่นล้มของพระองค์ได้เปิดทางให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ขึ้นมาสร้างยุคสมัยแห่งความเข้มแข็งทางการทหาร และรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นอย่างแท้จริง การศึกษาพระราชประวัติของพระองค์ จึงไม่ใช่แค่การอ่านเรื่องราวของกษัตริย์ที่ถูกลืมเลือน แต่เป็นการศึกษาช่วงเวลาแห่งวิกฤตการณ์ที่กำหนดทิศทางของอาณาจักรอยุธยาในช่วงเวลาต่อมาทั้งหมดค่ะ และนี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระยารามเจ้า กษัตริย์ผู้ปิดฉากราชวงศ์อู่ทองค่ะ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกด